พี่เมย์คะมาลีสงสัยมานานแล้วค่ะ คือใครๆก็บอกให้ทำอานาปานสติอานาปานสติกัน แต่เอาจริงๆนะคะ แค่นั่งดูลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มันจะช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้จริงๆเหรอคะ มันดูง่ายไปไหมคะ เหมือนแค่ทำให้ใจสงบเฉยๆ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะมะลิ เป็นความสงสัยที่คนส่วนใหญ่ก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน ที่บอกว่า แค่ดูลมหายใจ จริงๆ แล้วมันคือประตูบานที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า อานาปานสติกรรมฐาน นี่แหละ คือกรรมฐานของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอริยสาวกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ท่านใช้หนทางนี้ในการตรัสรู้ธรรม
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้วมันลึกซึ้งกว่าที่มาลีเข้าใจยังไงคะ
คืออย่างนี้จ้ะ การปฏิบัติอานาปานสติที่สมบูรณ์ตามที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย ไม่ได้มีแค่การรู้ว่าหายใจเข้าหรือหายใจออกนะ แต่มันมีทั้งหมด 16 ขั้นตอน หรือแบ่งเป็น 4 หมวดใหญ่ ๆ หมวดแรกที่เราเริ่มทำกันเนี่ย เรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการใช้กายของเรานี่แหละ เป็นที่ตั้งของสติ ซึ่งในที่นี้ก็คือ ลมหายใจนั่นเอง พอเราแค่ตามรู้ลมหายใจที่ ยาวก็รู้ ลมหายใจสั้นก็รู้ เราจะเริ่มเห็นว่า ลมหายใจทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้นะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่า ลมหายใจเป็นห้องเรียนแรก ที่สอนให้เราเห็นว่า อ๋อ ขนาดลมหายใจเรายังสั่งไม่ได้เลย ว่าต้องยาว ต้องสั้น
ถูกต้องเลย นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเห็นไตรลักษณ์ในกายของเราแล้วนะมะลิ พอเราดูไปเรื่อยๆ จิตเราจะเริ่มละเอียดขึ้น คราวนี้เราจะก้าวไปสู่หมวดที่2โดยอัตโนมัติ คือ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน
เวทนา หมายถึงความรู้สึกเหรอคะพี่เมย์ แล้วเราจะไปเห็นความรู้สึกได้ยังไงคะ ในเมื่อเรากำลังดูลมหายใจอยู่
เพราะกายกับใจมันเชื่อมกันจ้ะ เมื่อเราอยู่กับลมหายใจที่เป็นปัจจุบันไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเห็นความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมา เดี๋ยวก็รู้สึกเป็นสุขที่ใจสงบ หรือที่เรียกว่า ปิติและสุข เดี๋ยวก็รู้สึกอึดอัด ปวดเมื่อย หรือที่เรียกว่า ทุกขเวทนา แต่เพราะสติเราอยู่กับลม เราจึงเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูความรู้สึกเหล่านั้น โดยไม่เข้าไปเป็นมัน เราจะเห็นเลยว่า อ๋อ ความสุขก็อยู่ไม่นาน ความทุกข์ก็อยู่ไม่นาน ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นี่คือการเห็นไตรลักษณ์ในเวทนา
สุดยอดเลยค่ะ จากแค่ลมหายใจแท้ๆ มันพาเรามาเห็นความจริงของความรู้สึกได้ด้วย แล้วอีกสองหมวดล่ะคะพี่เมย์
อีกสองหมวดก็คือ จิตตานุปัสสนา คือการตามดูสภาวะของจิต ว่าตอนนี้จิตมีราคะ หรือไม่มีราคะ จิตฟุ้งซ่าน หรือจิตตั้งมั่น และหมวดสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุดคือ ธรรมานุปัสสนา คือการเห็นธรรมะ เห็นความจริงสูงสุด เราจะเห็นเลยว่า ทุกสรรพสิ่งมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน อย่างแจ่มแจ้ง จิตมันจะค่อยๆคคลายความยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่ง เมื่อจิตไม่ยึด จิตก็ไม่ทุกข์
อ๋อมะลิเข้าใจแล้วค่ะพี่เมย์ที่แท้การดูลมหายใจมันไม่ใช่แค่ทำให้สงบ แต่มันคือการเดินทางทั้ง 4 สติปัฏฐานเลย เป็นการฝึกสติเพื่อสร้างปัญญาให้เห็นความจริงจนใจมันยอมรับและปล่อยวางได้เอง
ใช่แล้วจามะลิ ลมหายใจไม่ใช่แค่สิ่งที่ถูกดู แต่เหมือนครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อยู่กับเราตลอดเวลา ท่านสอนความจริงทั้งหมดของชีวิตให้เราดู ขอแค่เราหันกลับมาดูท่านอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นเอง นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม อานาปานสติ จึงเป็นหนทางที่สมบูรณ์แบบที่สามารถนำพาเราไปสู่การพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ตามที่พระองค์ทรงสอนไว้จ้ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะเข้าใจความลึกซึ้งของอานาปานสติมากขึ้นนะคะ
ใช่เลยค่ะ ใครที่เคยคิดว่าการดูลมหายใจเป็นเรื่องง่ายๆ ลองนำหลักการที่พี่เมย์เล่าให้ฟังไปปฏิบัติต่อดูนะคะ และถ้าชื่นชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้จากช่องธรรมดาของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
และที่สำคัญมีความคิดเห็นหรือข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ